สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Real Fat Fighting และสาระดีๆเกี่ยวกับโภชนาการ และการดูแลสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายนะครับสำหรับหัวข้อคลิปในวันนี้นะครับเป็นอ่า Sport Nutrition นะครับอ่า อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับ หัวข้อในวันนี้เป็นเรื่องของคำถามนะคำถามที่ถามกันบ่อยๆในเรื่องของโภชนาการการกีฬานะครับจริงๆคำถามมันมีเยอะมากนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะคัดมานะห้าคำถามที่ ถามกันบ่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยว ถัดต่อไปจากเนี้ยจะเป็นเรื่องของ โภชนาการในกลุ่มนักกีฬาวัยต่างๆก็คือมี เด็กนะครับแล้วก็สตรีนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุ แล้วหลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ทางการกีฬานะครับก็น่าจะครบถ้วนประมาณ ยี่สิบ อี พี นะจบซีรีส์ Sport Nutrition หรือโภชนาการการกีฬาขั้นพื้นฐานนะครับโอเคมาเข้าเนื้อหาในวันนี้กันต่อเลยนะครับ สำหรับคำถามแรกนะซึ่งก็เป็นคำถามที่เราก็มักจะพบกันอยู่บ่อยๆแต่ก่อนที่จะไปกันที่เนื้อหาแต่ละคำถามผมย้ำก่อนนะครับว่าตอนนี้เราคุยกันเรื่องของโภชนาการการกีฬา Sport Nutrition นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านอาจจะติดตามกันมาในเรื่องของโภชนาการด้านอื่นๆเพื่อการลดน้ำหนักหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ให้เข้าใจก่อนว่าเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะคุยกัน เน้นไปที่เป้าหมายเพื่อ ประสิทธิภาพนะสมรรถภาพทางการกีฬา Sport Performance เป็นหลักนะครับอ่ะ คำถามแรกนะครับก่อนฝึกซ้อมเนี่ยควรทานอาหารหรือเปล่าแล้วก็ควรทานอาหารแบบใด นะครับคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าก่อนหน้าที่เราจะฝึกซ้อมนะครับ เราทานอาหาร ผ่านไปแล้วเกินสามชั่วโมงเนี่ยนะครับการทานอาหารที่ย่อยง่ายนะแล้วก็สะดวกแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตที่สูงนะครับในช่วง สามสิบถึงหกสิบ นาทีก่อนที่จะซ้อมนะจะช่วยให้ร่างกายมีพลังงานเพียงพอสำหรับการออกกำลังกาย นะครับอา อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงนอกจากพวก sport drink นะครับก็จะเป็นพวกอาหารนี่แหละแต่เป็นอาหารย่อยง่ายเช่นกล้วยสักผลหนึ่งนะครับสักหวีหนึ่ง หวีไหมที่เป็นลูกหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่เอามาแบบหลายลูกนะ แล้วก็ขนมปังนะครับอาจจะทาแยมก็ได้หรือว่าทาอย่างอื่นที่ชอบหรือแล้วแต่เลยนะเอาที่ชอบนะครับก็พวกเนี้ย ก็ได้นะครับเป็นอาหารที่เหมาะจะเป็นแซนด์วิชก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับในช่วง สามสิบถึงหกสิบ นาทีก่อนที่จะออกกำลังกายแต่ก็ดูปริมาณไม่ต้องให้มันเยอะมากนะครับแล้วก็ ถ้าหลังจากนั้นพอเราออกกำลังกายเล่นกีฬาไปนะครับก็ย้อนกลับไปที่ ที่เราเคยกล่าวกันก่อนหน้านั้นว่าถ้ามันนานนะเกินหนึ่งชั่วโมงเกินสี่สิบห้านาทีเราก็ควรพิจารณาที่อาจจะต้องเติมพลังงานสักรอบนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การฝึกซ้อมนะก่อนซ้อมควรทานหรือเปล่านะคือสรุปว่าถ้ามื้อหลักมันห่างไปแล้วสักสามชั่วโมงเนี่ยนะ เพราะว่าระหว่างนั้นอาหารมันย่อยดูดซึมแล้วก็ร่างกายนำไปใช้ด้วยบางส่วนแล้วนะครับมันไม่เฟรชเหมือนกับช่วงที่ยังไม่ห่างเกินสามชั่วโมงก็ควรจะทานสักหน่อยนะก่อนซ้อมนะครับอ่ะต่อมานะครับอาหารเช้าจำเป็นหรือไม่ในข้อสองนะครับก็ จริงๆจะคล้ายๆกันเพราะว่าอาหารมื้อเช้าอ่ะก็คือ มื้อก่อนหน้านั้นมันก็มักจะห่าง ออกไปเกินสามชั่วโมงนะครับ คนที่นอนโดยทั่วไปก็แปดชั่วโมงนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยก็คือกินก่อนที่จะนอนไปอีกสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะฉะนั้น มันเหมือนกับเราอดอาหารมาแล้วเกือบ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงที่เรานอนไปเนี่ยนะครับร่างกายก็มีการใช้ ไกลโคเจนทั้งในตับในกล้ามเนื้อไปแล้วนะครับ จำเป็นนะควรที่จะทานอาหารเช้าก่อนนะครับแต่ว่า ก็ดูเวลาที่เราจะไปออกกำลังกายให้พอเหมาะพอสมสมมุติว่า เราทานมื้อนี้แล้วเนี่ยแล้วเราจะไปออกกำลังกายอีก สองถึงสาม ชั่วโมงโอเคอาจจะเป็นมื้อหลักได้เลยนะครับแต่สมมุติว่าถ้าเราจะออกกำลังกายตอนเช้า นะแต่ว่า มีเวลาไม่ได้นานมากก็อาจจะทานเป็นง่ายๆเหมือนอย่างที่บอกเป็นกล้วยหรือเป็นขนมปังทาแยมแซนด์วิชอ่าแล้วแต่นะครับหรือถ้าเร่งรีบจริงๆก็อาจจะ ใช้บริการ sport drink นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับไม่ควรฝึกซ้อมตอนเช้าโดยไม่ได้ทานอาหารนะครับเพราะว่าในช่วงกลางคืนระดับไกลโคเจนในตับและกล้ามเนื้อของเราจะลดลงร่างกายจึงจำเป็นจะต้องได้รับการเติมพลังงานก่อนที่จะไปฝึกซ้อมกีฬานะครับเพื่อที่คุณจะได้มีพลังงานและมี performance ที่ดีในการฝึกซ้อมหรือในการแข่งขันนะครับ วิธีคิดอะ สำหรับคนเป็นนักกีฬาคุณต้องเตรียมร่างกายให้มันฝึก พร้อมนะครับในการฝึกซ้อมหรือในการแข่งขันอย่าไปเอาวิธีคิดของคนที่ลดน้ำหนัก นะครับคนที่ลดความอ้วนมาใช้นะครับ ส่วนคนที่ออกกำลังกายนะคนที่ออกกำลังกายเพื่อจะ ลดน้ำหนักลดความอ้วนก็เหมือนกันจริงๆใช้วิธีคิดแบบนี้ได้คือถ้าคุณมีพลังงานเพียงพอคุณจะทำกิจกรรมได้ดีทำกิจกรรมได้ดีเนี่ยมันจะเผาผลาญพลังงานได้เยอะเยอะกว่าตอนที่คุณอดอาหารแล้วไปออกกำลังกายนะครับ แต่ว่า ถ้าคุณเป็นคนทั่วๆไปออกกำลังกายทั่วไปอาจจะไม่ได้ซีเรียสตรงนี้เหมือนกับนักกีฬาด้วยอ่านักกีฬาก็ได้ แต่จำไว้ว่าถ้าเป็นนักกีฬานะสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือวินัย ไม่ใช่เพียงแค่วินัยในการฝึกซ้อมยังต้องมีวินัยในการโภชนาการด้วยนะครับจำไว้ว่าการฝึกกีฬาไม่ใช่การบำเพ็ญเพียรนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปแข่งกันอดอาหารด้วย ถ้าจะมีเป้าหมาย เพื่อการกีฬานะครับ ควรจะต้องเข้าใจโภชนาการการกีฬา คือเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันเยอะแล้วก็ผมไปเห็นตามกลุ่มนะ มันก็มี เหมือนเป็นแฟชั่นอะที่ว่าแบบทำ fasting ด้วยโอ้บางคน fast สองสามวันแล้วก็มาอวดกันนะครับ จริงๆไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นนักกีฬาคุณจะทำก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้เราพูดถึงในบริบทของโภชนาการทางการกีฬานะครับ โอเคนะ ก็ควรทานอาหารนะครับ ข้อต่อมานะนักกีฬานะการทานอาหารมื้อดึกเนี่ยทำให้อ้วนหรือเปล่านะครับ เพราะว่านักกีฬาหลายคนนะครับพลังงานอาหารที่มันต้องทานในแต่ละวันเนี่ยบางทีต้องแบ่งเป็นห้ามื้อนะครับเพราะฉะนั้นมื้อสุดท้ายมันจะไปจบเอาแบบค่ำๆเลยนะ คือจริงๆแล้วอ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสมดุลพลังงานนะครับ ระหว่างพลังงานที่เราทาน calorie intake นะครับ และพลังงานที่เราใช้ไปในการทำกิจกรรมระหว่างวันในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตปกตินะครับ การฝึกซ้อมกีฬา การแข่งขันกีฬานะครับ การทานมื้อดึกเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายเก็บสะสมพลังงาน ได้นะครับ โดยที่ ไม่ได้นำมาใช้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะนอนแล้วนะครับ พอทานไปมันก็นอนแล้ว แต่นะครับ มีคำว่าแต่ตัวโตๆเลย ถ้าทำกราฟิกได้ตรงนี้ แต่ สมดุลพลังงานเนี่ยมันไม่ได้วัดกัน ที่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับ มันจะดูหลายๆวันนะครับ อาจจะ สองสาม วันหรืออาจจะเป็นสัปดาห์ เพราะฉะนั้นสมมุติคุณทานอาหารไปมื้อค่ำมื้อดึกเนี่ยนะครับ แล้วนอนนะครับนอนพักผ่อนร่างกายไม่ได้ใช้สิ่งที่ทานไปตอนค่ำเก็บสะสมไปไขมัน แต่ว่าตื่นเช้ามาคุณออกกำลังกายใช่ไหมครับทานอาหารตอนเช้าก็ไม่ได้ทานแบบได้เต็มที่นัก หรือยังไงก็ตามอาหารที่ตอนเช้าคุณทานอีกวันหนึ่งเนี่ย แคลอรี่รวมกับกิจกรรมมันก็ไม่ได้ เกินมากนะครับ มันก็ไม่มีปัญหา เพราะไอ้สิ่งที่มันเก็บไว้เมื่อคืน มันก็จะถูกใช้ไปตอนเช้าอยู่ดีนะครับ แล้วก็เมื่อมองอีกหลายๆวันนะครับ เฉลี่ยกัน ถ้าเกิดมันไม่ได้เกินโดยเฉลี่ยหลายวันก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ทำให้อ้วนนะครับ อันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนักกีฬานะครับ มีการฝึกซ้อมนะครับ เป็นประจำ มีการออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ย เรื่องการใช้พลังงานไม่มีปัญหา นะครับ ในข้อมูลใหม่ๆนะเรื่องของ energy compensation นะครับ คือการปรับตัวของ การเผาผลาญลดลงเมื่อเราทานน้อยแล้วเราออกกำลังกายเยอะเนี่ย มัน มีหลายงานวิจัยที่ พิสูจน์ออกมาแล้วว่ามันมีนะครับ แล้วก็เขาก็ศึกษาพบว่าโอเค ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยนะครับทำกิจกรรมเยอะสิ่งที่ควรทำอ่ะก็คือให้มี energy intake เข้ามาให้มันเพียงพอนะครับ energy flux คือการไหลของพลังงานที่มันเพียงพอเนี่ยมันจะกระตุ้นให้การเผาผลาญพลังงาน ทำได้เต็มที่นะครับ มันจะไม่ มันจะ ลด ไอ้เรื่องที่เกิด energy compensation นะครับหรือการชดเชยกันของอพลังงานการเผาผลาญในร่างกายนะครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะมันมีรายละเอียดอีกเยอะคร่าวๆก็คือมันจะไปลดพวกสิ่งที่เป็น บี เอ็ม อาร์ แล้วแทนที่ออกกำลังกายเยอะจะเผาผลาญเยอะเนี่ยมันจะไม่เป็นตามนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในนักกีฬาเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ นักกีฬาก็ทานอาหารไปตามแผนนะครับ แล้วก็ดูกิจกรรมของเรา ถ้าผ่านไปสักสัปดาห์ สอง สัปดาห์เออ feedback ของเรามันออกมาเหมือนกับว่า เก็บไขมันสะสมเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นเทรนด์เนี่ยก็อาจจะค่อยมาปรับ นะครับปริมาณ เพราะว่ามันอาจจะไม่สอดคล้องกับกิจกรรมที่เราทำก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อสามนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการทานมื้อดึกนะครับ ในนักกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ข้อต่อมานะครับ พลังงานจากอาหารเนี่ยที่เราทานเนี่ยมันจะใช้ เวลานานแค่ไหนนะครับ ก่อนที่ เราจะไปซ้อมนะครับ อาหารเนี่ยมันจะย่อยผ่านกระเพาะกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับเข้าสู่ลำไส้เล็ก แต่ละประเภทเนี่ยใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นโปรตีนหรือไขมันจะใช้เวลานานกว่าอาจจะ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นอาหารที่เป็นมื้อหนัก หรือมื้อหลักซึ่งมีทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะครับ ก็ควรจะทานก่อนฝึกซ้อมประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบมื้อย่อยๆ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็ มีกล้วยนะครับ หรือขนมปังทาแยมเนี่ยก็ทานก่อนอไปฝึกซ้อมสักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงได้นะครับ ก็ลองไปวางดูนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าแล้วนะข้ออันนี้ก็น่าจะเป็น คำถามที่ถามกันบ่อยๆนะครับ พบกันบ่อยๆ ข้อสุดท้ายสำหรับ ในวันนี้แล้วนะครับ ก็คือว่าหลังการออกกำลังกายนะครับทำยังไงให้มันฟื้นตัวเร็วนะครับ คือเดิมทีอย่างที่เคยเกริ่นไปแล้วในหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาว่าแต่ก่อนเขาจะคิดว่าโปรตีนนะครับมีความสำคัญ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันใช้ในการเสริมสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อถูกไหมครับ แต่ว่าพอการศึกษาหลังๆก็พบว่าอาการอ่อนเพลียหลังออกกำลังกายเนี่ยมันเกิดจากน้ำตาลในเลือดต่ำ นะครับ นอกจากน้ำตาลในเลือดต่ำแล้วเวลาที่เราไปฝึกซ้อมเนี่ย ไกลโคเจนตามกล้ามเนื้อมันก็ลดลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังออกกำลังกายถ้าเน้นการฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เราจะต้องเน้นก็คือการทานอาหารคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักนะครับ อาจจะมีโปรตีนบ้างก็ได้ แต่ไม่ได้เน้นนะครับ ก็คืออามีโปรตีนบ้าง ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นทานโปรตีนมานานแล้วนะครับ ก็ทานโปรตีนอาจจะเป็น นมนะครับ อย่างที่บอกก็ได้ หรืออาจจะเป็น ผลไม้หรือ sport drink อะไรในจังหวะที่ออกกำลังกายเสร็จ ฝึกซ้อมเสร็จหรือแข่งขันเสร็จเนี่ยจังหวะนั้นนะพวก ที่เป็นน้ำตาลเนี่ยก็ช่วยได้ช่วยให้มันฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคำถามที่มักจะพบกันบ่อยๆนะครับ เพราะว่าในช่วงหลังเนี่ยหลายคนออกกำลังกาย หลายคนเป็นนักกีฬาแต่ว่ามีมุมมองทางโภชนาการที่มันไม่ได้เป็นโภชนาการเพื่อการกีฬานะครับ กลับไปใช้ โภชนาการเพื่อ สุขภาพหรือเพื่อคนป่วยนะครับ มา เป็นกรอบความคิดอะซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับกับเป้าหมายของคุณนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้ว่า พิจารณาให้ดีแยกให้ออกว่าเรามีเป้าหมายอะไร และเราควรใช้โภชนาการแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพอหมดเรื่อง Sport Nutrition Basic พื้นฐานเนี่ยแล้วนะครับ ก็อาจจะผมอาจจะเอาเรื่องของโภชนะบำบัดนะครับ มาทำเป็นซีรีส์ต่อไปนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องกดติดตามกันไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเนื้อหาเรื่องพวกนี้มาอัปเดตแชร์กันนะครับ ก็จะค่อยๆไล่ไปเป็นเรื่องพื้นฐาน เหมือนอย่างที่ทำใน Sport Nutrition เนี่ยแหละ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป รายละเอียด ที่เป็นระดับ สูงขึ้นเรื่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับในวันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาที่เตรียมไว้ที่จะมาแชร์กัน ใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์ให้กำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะครับ แล้วก็ สามารถแชร์ให้กับคนที่เรารู้จักได้ คนที่เราห่วงใยเขานะครับ อยากให้เขามี ข้อมูลนะครับที่ถูกต้องมุมมองที่ถูกต้องในเรื่องของโภชนาการการกีฬานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมผมอยากเน้นเลยคนที่ไม่มีพื้นฐานเนี่ยอยากให้มาฟังกันนะครับ ส่วนคนที่ advance ไปแล้วจริงๆมาฟังก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่พูดตรงๆนะครับ เพราะว่าเนื้อหาในซีรีส์นี้เนี่ยมันเน้นพื้นฐานจริงๆนะครับ ก็อยากให้คนที่ไม่มี พื้นฐานหรือไม่มีความรู้เลยในทางโภชนาการการกีฬาเนี่ยมาฟังกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ชวนฟังกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในระดับต่อต่อไปนะครับ หรือคุณอาจจะไปศึกษาเองต่อยอดไปเลยก็ได้นะครับ ผมก็อยากให้มีคนสนใจทางด้านนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ